โอเค วันนี้จะแปลกแหวกแนวจากทุกครั้งนะครับ เพราะวันนี้เราจะมาแกะกระป๋อง น้ำดื่มครับ เอาไม่ใช่ครับ เป็นกระป๋อง figure นะครับ นี่ครับ Corner Bar ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไซส์นะครับ ไม่รู้ว่า ในกล่องมันจะมีให้ตัวละครหกตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ Secret นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดได้ Secret หนึ่งในหกตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับ โอเค เรามาแกะกันดีกว่า อันนี้เป็นซีซีรีส์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาเห็น เท่าที่เห็นจะมีสองซีรีส์นะฮะ แกะกันเลยละกัน ทำสไตล์คล้ายๆกับกระป๋องน้ำอัดลม กระป๋องเบียร์อะไรพวกนี้นะครับ เหมือนซื้อเบียร์กลับบ้าน แต่จริงๆแล้วเป็น figure นะครับ พอแกะออกมาก็เป็นกระป๋อง <laughs> หกกระป๋องเป็นแพ็คเหมือนครับเราปกติเลยนี่ครับ Corner Bar Series วันนะฮะ แต่ละกล่องก็ จะมี figure หนึ่งตัวนะครับ โอเค มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ Secret กันหรือเปล่านะครับ โอเค หนึ่ง สอง กล่องกระดาษ เอาอันนี้ อันนี้ยับเนี่ย กล่องบุบนะฮะ บุบ บุบจน บุบยันฝา <laughs> วันนี้ จะหวังว่าข้างในจะไม่เป็นอะไร โอเค กล่องก็คุณภาพดีนะ สำหรับเอาไปใช้ต่อได้เลยนะฮะ ไม่ใช่กล่องกระดาษง่อยๆนะฮะ โอเค ได้มาแล้วหกกระป๋องนะฮะ นี่ครับ ไม่ใช่กระป๋องเบียร์นะครับ ไม่ต้องมาเซ็นเซอร์ โอเค ได้มาแล้วหกกระป๋อง เราจะเริ่มจากกระป๋องบุบแล้วกัน ขอนี้ไว้ข้างข้างบนก่อน วางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค เริ่มจากกระป๋องบุบ ไม่รู้เริ่มจะแกะตรงไหนนะฮะ ยังไม่เคยแกะพวกนี้มาก่อนเลย นี่ครับ แกะซีลมาแล้ว ก็จะเหลือแต่กระป๋องติดพุง นี่ฮะ นี่จะบุบนิดหน่อย ก็ท่านจะแกะจากตรงนี้นะฮะ โอเค แกะเลยละกันนะฮะ ไม่รู้แกะตรงไหน เพราะว่าน่าจะแกะหมุนตรงนี้ออกอ่ะ ฟิฟอยล์หลุดเลย ยังไงดี หมุนใช่ไหม โอเค ออกมาแล้ว นี่คือ นี่คือด้าน ด้านไหน น่าจะเป็นอันที่เปิดนี่คือน่าจะ spoil ใช่ไหม ก็ไม่ถึงกับ spoil นะครับ อันนี้เป็น structure นะ แล้วมี ตัวดูดความความชื้น โอเค นี่เป็น ตัวนี้นะครับ ทรงผมโมฮอค น่าจะเป็นตัว ตัวที่หกนะฮะ ไม่ใช่ Secret นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ นี่ครับ โอเค จะลองมาลองต่อหรือว่าจะเปิดต่อดีนะฮะ อันนี้จะเป็นชุดผ้ากับน่าจะเป็นโครงนะครับ โอเค ในนี้ไม่มีแล้วนะฮะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ หรือว่าเราแกะหมดก่อนเราค่อยมาต่อทีเดียวดีกว่า นะครับ ชุดผ้ากับโครง ตามนี้เลยนะฮะ อันนี้คือตัวที่หก ส่วน โอเค ผมว่าผมแกะทีเดียวแล้วก็ มาต่อทีเดียวแล้วกัน เราไปกล่องที่สองกันเลยแล้วกันนะครับ อืม โอเค สวยอยู่นะ ไปกล่องที่สองเลย ถ้าแกะปุ๊บซีลก็ขาดไป นี่ครับ เป็นการบอกว่า ขาดแล้ว กันความชื้นแล้วก็ มันมีโอกาสได้ซ้ำไหมเนี่ย มีขวดน้ำด้วย อันนี้น่าจะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะฮะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ครับ กลิ่น นะครับ น่าจะใช่ตัวแรกนะ รองเท้าสีดำใช่ไหม ใช่ ก็คือยังไม่ secret นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น โครงนะครับ ขอเอาโครงออกมาก่อน กระป๋องเก็บไว้หลอกได้นะ โอเค อันนี้อันที่สอง ที่วาง แล้วเราจะมาต่อทีเดียวไปเลยนะฮะ อืม จริงๆดูนี้ก็น่าจะรู้แล้ว อันนี้น่าจะเป็น ตัวเด็ก นี่ครับตัวที่สาม นี่ครับ ตัวเด็ก ผมสีส้ม โอเค ถุงผ้าออกมา แล้วก็เก็บกระป๋องไม่เหมือนเดิมนะ โอเค ตัวที่สาม และก็มาถึงกล่องที่สี่นะครับ ไปรัวๆเลย บล็อก อันนี้เป็น เอ่อ โอ้ ก็ยังไม่ secret นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่สี่ ยังไม่ secret นะครับ และก็มาถึงกล่องที่ ห้านะครับ กล่องที่ห้าเป็น หัวฟูนะครับ นี่ครับผมขาวตัวที่สองเลย ต่อไปก็เหลือแค่ผู้หญิง หรือ secret นะครับ นะกระป๋องนี้ใส่ไม่ได้ เด้งออกมาครับอันนี้ จบแล้ว กล่องนี้จบแล้ว แล้วก็มาถึงกล่องสุดท้ายเหลือตัวผู้หญิงกับ Secret นะครับ ส่วนตัว อยากได้อะไรมากกว่ากันนะครับ ก็ต้อง Secret ไปก่อนนะฮะ เพราะว่าตัว normal นี่ ไปหาซื้อได้นะครับ โอ้โหนี้บุบมากเลย ก็ไม่เท่ากับกล่องแรก ส่วนตัวเราคิดว่าไม่น่าจะได้ Secret แล้ว ตรงนี้น่าจะผู้หญิงแหละ น่าจะผู้หญิงนะครับ นี่ครับ ตัวผู้หญิงตามนั้น ไม่ได้ Secret นะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาแกะต่อให้ดูกันนะว่าหลังจากต่อแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อาจใช้เวลานิดหน่อย เดี๋ยวดูกันครับว่ามันจะนานไหม ขอเคลียร์กล่องพวกนี้ก่อน เสียดายครับ ไม่ได้ Secret โอเค ขอตัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เรามาต่อกัน นี่ผมแกะซองพลาสติกมาเรียบร้อยแล้ว ซองซีล อันนี้เป็นตัวละครที่ห้าตามกล่องนะครับ เป็นตัวละครผู้หญิงคนเดียวในกล่อง โอเค วิธีการต่อก็น่าจะ อันนี้เป็นต่อคอก่อนนะครับ ไม่งั้นคอจะใส่เข้าไปข้างในไม่ได้ ใส่เข้าไปยังไง <laughs> อื้อหือ ค่อนข้างแน่นนะครับ ผมว่าจะไม่หักนะ โอเค คอน่าจะได้แล้วล่ะ ก็จะคอยาวไปหน่อยหนึ่งนะ แต่ว่ามันมีปกคอนี้เป็นเนื้อ เป็นตุ๊กตาผ้าแท้นะฮะ โอเค นี่เขาเหมือนต้องใส่ถุงเท้า แล้วก็รองเท้าเข้าไปในด้านขวาซ้ายด้านนี้ โอ้ หมุนได้ เสียเวลาหน่อยนะครับ ใครทนไม่ไหวก็ ข้ามไปสรุปเลยก็ได้นะครับ เพราะทุกตัวทุกตัวน่าจะต่อเหมือนกัน ใช้เวลา ต่อทุกตัว โอเค นี่ครับ จะมีหัวแล้วก็ขาแล้ว พวกซีรีส์นี้ขาจะใหญ่หน่อยครับ เพราะว่าเอาไว้ให้ยืนได้นะครับ ถ้าขาเล็กน่าจะยืนลำบาก ต่อไปแขน แยกเป็นแขนซ้ายกับแขนขวานะครับ ใส่กำไลถ้าลืมนะ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะดัดท่าเป็นยังไงนะครับ เหมือนกับ action figure ปกติ แล้วก็มีแขนมาให้ สองด้านนะครับ อืม ตกอีกแล้ว <coughs> โอเค ผมว่าผมจะลองมายืนก่อน ได้ไหม อยู่ที่จะตั้งท่ายังไงนะ โอเค เดี๋ยวไอ้ผมไอ้ขั้นตอนการต่อผมข้ามไปไปสรุปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยว อีกหกตัวผมจะต่อ แล้วก็ ค่อยมาดูกันทีเดียวนะครับ โอเค ขอตัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือการต่อน่าจะเป็นต่ออย่างนี้ทุกตัวนะฮะ คือต่อหัวต่อแขนต่อขานะฮะ แล้วก็ มาดัดท่ายืนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปถัดไปก็คือต่อไปเลยครับ ตัดไปเลยนะฮะ ตัดการช่วง เอาคิดว่าตัดการช่วงต่อตัวละครไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสรุปกันเลยนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักหนึ่งก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหกตัว จะมีตัวนี้นะครับ ตัวที่เราเปิดได้ช่วงแรกๆนะหัวโมฮอค อยู่ที่จะตั้งท่าไหนนะครับ แต่ละตัวจะมีมือให้เปลี่ยนสองแบบนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมือตะเบะได้นะครับ แต่ว่าตะเบะท่ามันก็ดัดเดือดแล้วก็ ไว้ท่าท้าทายแล้วกันอย่างนี้นะฮะ แล้วก็แถมขวด เหมือนจะเป็นขวด น้ำน้ำอัดลมมาด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ โอเค แล้วก็จะมีอีกห้าตัวนะครับ ที่เราเปิดได้กันก็มีตัว ตัวที่สองที่เราเปิดได้นะครับ อันนี้เป็นชุดซิปนะฮะ ก็เลยตั้งท่านี้ไปนะฮะ ก็มีแถมกดน้ำอัดลมมาด้วยนะครับ ซิปก็เหมือนจะดูดขึ้นลงได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปเล่นมากเลยเดี๋ยวพัง นี่ครับ ขึ้นลงได้แบบปกติเป็นซิปเลยนะฮะ โอเค เป็นท่านี้ละกัน ท่าจับหมัด นี่ครับ ส่วน ตัวเล็กนะครับ ไว้ตรงนี้ละกัน ก็มาพร้อมกับเกมกดนะครับ ก็เลยให้ถือเล่นเกมกดหลังกดหลังแข็งไปด้วยอย่างนี้แล้วกันนะ คือไม่ต้องสนใจโล่แล้วครับ ทั้งเล่นเกมกดไปเลยนะฮะ ซึ่งตอนมานี่ครับผมว่าขาเขาไม่ค่อยเท่ากันนะ ก็พยายามดัดอยู่นานนะครับ กว่าขาจะยืนได้เท่ากัน ไปเป็น เอฟ โฟร์ นะครับ มากับพร้อมกับ แก้วน้ำอัดลมนะ แบบไปเอามาจากเซเว่นนะฮะ ก็เลยให้ถือไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องไปวางไว้ที่ไหน กลัวหายด้วย อีกข้างมืออีกข้างไม่รู้ทำอะไรนะครับ ก็เลยเอาจัดท่ามัวไปนะฮะ จริงๆเอาคอเอียงๆก็ได้นะ เอาแบบกวนตีนกวนตีนหน่อย แล้วก็ ตัวนี้ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับท่าชาวร็อกนะฮะ แล้วก็ตาตีฟันเหยินนิดหน่อย แบบ ให้ดูกวนตีนกวนตีนนิดนึงนะฮะ แล้วก็ ตัวฮูดสามารถที่จะเอามาปิดหัวได้นะครับ แล้วก็จะมีลวดด้วยนะฮะ แล้วขาแบบปกติเลย หรือให้เป็นยืนอย่างนี้ไปนะครับ น่าจะเป็นท่าพื้นฐานของตัวนี้เลยนะครับสำหรับท่านี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวผู้หญิงหนึ่งเดียวนะครับ ในซีรีส์หนึ่งนะฮะ นะครับ มาพร้อมกับกำไลข้อมือ ใส่ได้นะครับ แล้วก็ มีท่าชี้นิ้วกับท่าแบมือธรรมดาก็เลยเอา มันจะไว้ไหนนะครับ เลยใส่กับนี้ใส่กระเป๋าเกงเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแกลเลอรี่นะครับ ถ่ายรูปเล่นๆหลังจาก จบ อันนี้คือรีวิวจบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรูปกันเล็กน้อยตอนจบแล้วกัน โอเค สวัสดีครับ ไปดูรูปกันเลย เย้